หิวเหมือนกันนะคะ แต่ไม่เหมือนกัน วันนี้ให้ทุกคนลองไปสังเกตดูนะคะ ว่าความหิวของเราในแต่ละวันเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ เขาบอกว่าความหิวเนี่ยจะมีทั้งหมด สอง แบบ แบบแรกเนี่ยเรียกว่า metabolic hunger ก็คือความหิวที่เกิดจากการที่ร่างกายเนี่ยต้องการพลังงานจริงๆนะคะ กับแบบที่ สองเขาเรียกว่า hedonic hunger ก็คือความหิวที่เกิดจากการได้รับสิ่งเร้า ไม่ว่าจะเป็นภาพ เสียง หรือว่ากลิ่นนะคะ โดยที่เขาบอกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยที่เป็นคนที่น้ำหนักพอดีเนี่ยหรือว่าไม่เกินเนี่ยนะคะ หรือง่ายๆเลยก็คือคนผอมนั่นเอง เขาจะกินจากการที่เขาได้รับความหิวแบบ metabolic hunger เป็นส่วนใหญ่นะคะ ในขณะที่คนที่น้ำหนักเกินนะคะ หรือว่ามีลักษณะอ้วนเนี่ยจะกินจาก hedonic hunger เป็นส่วนใหญ่นะคะ ก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้รับสิ่งเร้าปุ๊บเราก็จะปั๊บเข้าไปกินทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากลดน้ำหนักให้ได้ประสิทธิภาพนะคะ เราลองสังเกตความหิวของเรานะคะ ว่าความหิวอันเนี้ยมาจากร่างกายต้องการจริงๆนะคะ หรือมาจากสิ่งเร้าที่เราเพิ่งได้รับ